หมู่บ้านแห่งความศรัทธาของพี่น้องชนเผ่าไทยใหญ่ บ้านแพมบก และสะพานโขกุโส สะพานบุญแห่งความเชื่อ โขกุโส เป็นภาษาไทยใหญ่แปลว่าสะพานบุญ เป็นสะพานไม้ไผ่ที่ทอดยาวกลางทุ่งนา เป็นสะพานไม้ไผ่ที่ยาวมากๆ และสวยงาม เห็นวิวทิวทัศน์และขุนเขา เป็นจุดถ่ายรูปที่ยอดนิยมของบ้านแพมบกเลยก็ว่าได้ค่ะ โขกุโสเรียกได้ว่าเป็นสะพานบุญเชื่อมสวรรค์ มหัศจรรย์แห่งสะพานไม้ไผ่ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ ในหมู่บ้านแพมบก ส่วนมากจะเป็นพี่น้องชนเผ่าไทยใหญ่ และยังมีการรักษาอัตลักษณ์วัฒนธรรมที่ยังคงดั้งเดิมอยู่ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของบ้านแพมบก ส่วนตัวพีทเองนั้นเป็นลูกครึ่งชนเผ่าไทยใหญ่ค่ะ เป็นคนในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งชื่นชอบสถานที่ท่องเที่ยวและวัฒนธรรม และที่นี่ก็ตอบโจทย์อีกที่หนึ่ง เพราะว่าเป็นที่ท่องเที่ยวที่เชิงวัฒนธรรม อัตลักษณ์และวิถีจริงๆ เพราะว่าชาวบ้านยังมีการรักษาวัฒนธรรมอันดั้งเดิมอยู่ ไม่ว่าจะเป็นประเพณีทางศาสนาต่างๆ และนี่ก็คือเสียงของกลองของฆ้องของมองของพี่น้องชนเผ่าไทยใหญ่ค่ะ ซึ่งเราจะได้ยินการบรรเลงเพลงแบบนี้ในช่วงเทศกาลต่างๆ ของพี่น้องชนเผ่าไทยใหญ่ เช่นงานบุญงานบวชเป็นต้น หมู่บ้านแพมบกจริงๆ แล้วมาจากคำว่าแพมก็คือชื่อลำน้ำแพมที่ไหลผ่านหมู่บ้าน ส่วนคำว่าบกเป็นภาษาไทยใหญ่หมายถึงหมก มีความหมายว่าป่าลึกหรือที่สูง ดังนั้นหมู่บ้านแพมบกจึงหมายถึงหมู่บ้านที่ซ่อนอยู่ในป่าลึกหรือที่สูง และมีแม่น้ำไหลผ่านนั่นเอง
เรามาอยู่กันที่กลุ่มไม้กวาดปุ่มเป้งนะคะ เป็นการทำไม้กวาดแบบโบราณค่ะ เดี๋ยวเราไปหาคุณลุงวันกันดีกว่า อยู่ด้านบน เปิ้นเป็นก้นไตเอาค่ะ นี่นะคะก็คือไม้กวาดปุ่มเป้งค่ะ ของพ่อเฒ่าวันนะคะ พ่อเฒ่าวันทำมาตั้งแต่สมัยพ่อเฒ่าวันเด็กๆ นะคะ ถ้าเป็นก้นไตเปิ้นฮ้องว่าปุ่มเป้ง
เป็นยู
ยู
หลายๆ
ยูหลายๆ เพราะปุ่มเป้งนี่ความไทยเนี่ย
ความไทย
ความไทย อ๋อ ปุ่มเป้งคือภาษาไทย แต่ถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่เราเปิ้นฮ้องว่ายู ไม้กันยูเนาะ ไม้กันยูเนี่ยนะคะ เป็นแบบสั้นแบบยาวนะคะ เป็นวิถีอัตลักษณ์ของบ้านแพมบกเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าคุณลุงสืบต่อกันมายาวนานมากๆ
แต่เมื่อแม่เฒ่าเขาเนี่ยเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยอันต้อเนาะ
อ๋อ
กว่าขายอยู่ในอันต้อแค่ตีนเนี่ยก็บ่ได้ตื้อลง กว่าขายนางเวง
อ๋อ ไปติดไลน์นะแม่เฒ่า อ๋อ
อันนั้นกูปองเนี่ยอันบาทเนี่ย
อันละบาท
เจ้า
อู้ สมัยก่อนอันละบาท สมัยไหนเนี่ยมันไรเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ไรอ่ะ มาเร็วเนี่ยเปิ้นขายอัน 100 บาท
อัน 100 กี่ปีมาแล้วอะค่ะ เคยขายตั้งแต่อันละ 1 บาท จนมาอันละ 100
พีทลองให้หลานของพ่อเฒ่าวันนะคะ ลองทดสอบในการใช้ไม้กวาดปุ่มเป้ง ดูซิว่าเด็กสมัยใหม่นั้นจะใช้ไม้กวาดแบบนี้เป็นอยู่หรือเปล่า แต่น้องยังสามารถใช้ไม้กวาดแบบนี้ได้นะคะ นี่ก็คือความน่ารักของพี่น้องชนเผ่าไทยใหญ่นะคะ คือไปที่ไหนเขาก็ต้อนรับดีมากๆ ท่านใดอยากมาสัมผัสวิถีชีวิตแบบนี้ มาเรียนรู้วิถีชีวิตแบบนี้ก็มาได้ที่บ้านแพมบก อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ยินโจมอค่ะ
วิวสวยหรือเปล่า บ้านผมเป็นอย่างไร ยินดีต้อนรับสู่ แม่ฮ่องสอน Country Thailand เมืองแสนห่างไกล แต่มีวัฒนธรรม หลากหลายชาติพันธุ์ แต่เรามอบรักให้แก่กัน